สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map a dusty trip แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนเอารถบ้านครับ นี่เป็นรถฟรีนะครับผม โดยการที่เราจะได้รถบ้านครับ เราให้เรามาคุยกับเนิร์ดนาธานก่อนนะครับผม เขาก็บอกว่าให้เราไปหา Comic ยี่สิบห้า เล่มนะครับ จากในบ้านใน map นะครับผม เราต้องไปเล่นใน map แล้วเราก็จะได้รถนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปหากันเลยครับผม ไปกันเลย โอเคครับผม หลังจากที่เราเก็บอันสุดท้ายละ เราก็เอาหนังสือ comic ไปส่งนาธานกันเลยครับ ชึบ เนี่ยครับผม เราก็จะได้เป็นเบสมา แล้วเราก็จะได้รถมานะครับผม ไปดูรถกันหน่อย นี่ นี่ โอ้โห อือหือ เดี๋ยวเราไปดูรถใน Game กันนะครับผม โอเคครับผม งั้นเราก็ไปดูรถกันเลย อือหือ หน้าตาของรถก็จะประมาณนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูหลังประกอบเสร็จกันครับ โอเคนะครับผม และนี่ก็คือรถหลังประกอบเสร็จครับ เดี๋ยวเราไปลองขับดูว่าความเร็วมันจะเร็วแค่ไหน ฮึบ ขึ้นมา โอเค นั่ง สตาร์ท เร่งมือ ไป อื้อหือ รถค่อนข้างสูง สูงก็ใช้ล้อใหญ่กับรถเก๋งอีก ไปแล้ว ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยสี่สิบแล้ว ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ หกสิบไหม ประมาณร้อยหกสิบครับผม คันนี้ก็เร็วประมาณร้อยหกสิบครับ อืม เร็วมาก แถมมีลายที่นั่งด้วย ว้าว โอเคครับผม งั้นคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ